ในการประชุมชลประทานโลกซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ นานาชาติได้ร่วมสดุดีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้านการบริหารจัดการน้ำพร้อมจะนำแนวพระราชดำริไปต่อยอดพัฒนาเพื่อใช้แก้ปัญหาในประเทศของตนเอง ในขณะที่ประเทศสมาชิกมีความเห็นพ้องในแนวทางปฏิรูปชนบทผ่านการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรสร้างความยั่งยืนด้านอาหารและขจัดความยากจนติดตามจากรายงานครับ
การประชุมชลประทานโลกครั้งที่สองและการประชุมมนตรีฝ่ายบริหารระหว่างประเทศครั้งที่หกสิบเจ็ดณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นายซาอีด ไนรีซีประธานคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศว่าด้วยการชลประทานและการระบายน้ำหรือ ไอ ซี ไอ ดี ได้กล่าวสดุดีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงงานด้านพัฒนาในทุกด้านผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับสากลจากการได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากมายตลอดเวลาครองราชย์ยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีส่งให้ความสำคัญในงานด้านการชลประทานเป็นอย่างยิ่งก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการชลประทานกว่า สองพัน โครงการอันนำประโยชน์มหาศาลมาสู่ประชาชนของประเทศตลอดจนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ได้เป็นต้นแบบของหลายประเทศ ทั้งนี้ระหว่างการร่วมประชุมรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากประเทศต่างๆได้เยี่ยมชมแบบจำลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง หก ศูนย์ ซึ่งต่างชื่นชมและยอมรับในพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรและการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลายประเทศจะนำไปต่อยอดพัฒนาเพื่อใช้แก้ปัญหาต่างๆในประเทศของตนเองเช่น เอธิโอเปีย จะนำความรู้เรื่องหญ้าแฝกไปใช้ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ดินและน้ำ ภูฏานจะนำเกษตรทฤษฎีใหม่และการบริหารจัดการน้ำไปประยุกต์ใช้ ส่วนผลการประชุมระดับรัฐมนตรีที่ประชุมเห็นพ้องกันว่าการปฏิรูปชนบทผ่านการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพจะทำให้พัฒนาภาคการเกษตรสร้างความยั่งยืนด้านอาหารและขจัดความยากจนในชนบทไปได้โดยดำเนินการในสี่ด้านได้แก่การยกระดับเครือข่ายและเชื่อมโยงการพัฒนาชนบทควบคู่กับการพัฒนาเมืองสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชนบทและมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มทำการเกษตรในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่และส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครัวเรือนที่มีรายได้น้อยในชนบทซึ่งถือเป็นปฏิญาเชียงใหม่พร้อมกับมีข้อตกลงจัดตั้งคณะที่ปรึกษาระดับสูงเพื่อสนับสนุนประเทศสมาชิกในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนรวมทั้งแบ่งปันประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของความมั่นคงด้านน้ำและอาหาร